ไปรัดควาย
นี่นี่นะครู
น้ำโคก ควายอยู่นู่น
ทำไมจะดังเดินนะ
อ่ะกำลังเดินมา
อยู่ทางนี้เหรอ
อืม
เฮ้ยมันมาแล้ว
มาแล้ว อย่าไปอยู่ใกล้กัน
เดี๋ยวไปดู
แอบทางนี้ก่อนแอบเข้าไปนู้นแอบไปโตะแอบมา แอบมาข้างบน
จ้าเอ๋
<laughs> อืม อะไร
รถไปไหนรถอ่ะ
ฮะ
รถไปไหน
<laughs>
รถเรื่อย
ฮะ
รถเจ้าเอง
รถที่เฮียน
เงี้ยบ่ย่าบ่
เรามาไล่ควาย
โอ้ <laughs> ตายควายดิ
เรามาไล่ควาย บอกว่ามาแอบกับน้านี่ตรงนี้ก่อน มันกลัวหรือเปล่า ไปเดินไปเร็วๆไปเดิน
มันยานแล้วแม่กำลังก่อนแล้วลูก
ไปเดินเร็วๆเอาไปเดินไปดิ
แม่ตัวเล็ก
ไปเดินไป
ผมนึกว่าไปทำไมซึมดีเรื่องนี้เนาะ
<laughs>
ไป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 
อย่าไปใกล้ควายตาไม่รู้ ไม่อยากโตเดี๋ยวนี้ควาย
แปด
เอา ขายหมดขายหมดแล้วบ่
พี่น้องเอาไปเด้
เอาไปยักตัว
จาก คือแปดเก้าตัวกันแกมีทิศตะกี้
โอ้
ควายเพิ่นเนี่ยล่ะ
อ๋อเอาคนละเครื่องบ่
แม่นควายเพิ่นไม่ควายของ
แต่
แม่นหกตัว
อันนี้เขาแม่นควายเจ้าของติบ่เนี่ย
แม่น
อ๋อ
ควายเพิ่นก็เหลืออยู่สองตัวนี่ละ
อ๋อ
น่าให้ ค่าเลี้ยง
อืม อืมให้ค่าเลี้ยงสองตัว
แม่น
บัดนี้ผู้ใดเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงเองบ่
เลี้ยงเองเพิ่นดูเลี้ยงเองกินเลี้ยงอยู่หน้าน้ำบ่ท่วมเที่ยเนาะ
อ๋อ อ๋อ
กินเฟี้ยง
ดูตาซึมด้วยดูตาซึมด้วย ไล่ควายไปคอกเข้าคอก ไล่ควายเข้าคอกค่ะ ไปไปไป ดูด้วยดูด้วยไม่ใช่ปั่นนะ เออ <laughs> บอกว่าอย่าไปใกล้ขนาดนั้นหลายโอ้ยคนปั่นจักรยานก็อย่าปั่นไปใกล้รถขนาดนั้น เออถอยห่างๆตรงนั้นหน่อย ครับอย่าอมอย่าอมอย่าอมฝา <laughs>
นั่นจะตัดเจอมาเรียนด้วยกัน
โอ้ บ้านเลย
เร็ว
สองมือก็บ่เบิด มันสิให้ดังนี่มันย่ำรถแล่น ลงไปดัง
ตอนนี้จะตัดใจ เหลือ ดูวันละหัวเป็นโต เรื่องนี้เอามาได้ดู เออเป็นไงเลย ที่เราตามมา ให้ขึ้นไปเลย ให้ขึ้นจะตัดเร็วนะโดบัว
เอาควายไปกันแกงพ่อเดือนไป เอาควายไปแกงพ่อเดือนไป คือส่งอ้วนก็เก่าหลายแท้ ขี้โพดองโลงเองเลงอยู่
แม่ของอยู่ไกลๆ
ถึงเย็นเนาะ
ฮะ
น้อยถึง
บ่เออ ขนาดตัวน้อยๆจ้อยๆตัวนั้นมันยังขี้โพองโลงเองเลงเนาะ <laughs> ตัวจ้อยๆก็มวนว่าตัวน้อยๆ เออ
มัน
ยังใหญ่ยังใหญ่ตึงขึ้น เข้าคอกแล้ว โอ้ย มันจะฟาดนะ
ทำตา
เหยียบอันนี้
มันเคี้ยวทำไม
เข้าคอกแล้วจ้า โตระวังตาด้วย
เราไปไปกับตาด้วย
เออ ก็ยืนตรงนี้ด้วยกันนี่แหละ ตาก็จะไปผูกควายข้างในเนี่ย ตัวจอดดียังมาจักรยาน
นี่
จอดยัง
เดี๋ยวนะ
เอออะ
พี่โตเอาอันนี้ถุงไว้
เออเออเออ
มันจะลุกขึ้นได้ แม่จะโดดเหนื่อยออกแล้วจะโดดร้อน
เออ พามันเข้าคอกแล้วนี่ตัวเล็กกว่าเพื่อนมันกำลังตัวโตแล้วนี่เห็นไหม ท้องมันป่องเลย
ทำไมมีนมด้วยอ่ะ
เอามันก็มีนมมาแหละ
มีเถ
<laughs>
มันมีนมมันเจ๊มันเจ็บรีนะ
เออ เหมือนทังจมูกใส่
นมนมนมเอาไว้ฉี่
<laughs> ฉี่เลย
นมอะไรฉี่ ทำไมฉี่มันออกตรงนี้อ่ะทำไมขี้มันออกตรงนี้ด้วยอ่ะ
โอ้ก็ล่ำอะไรมันขี้ก็ออกตรงนี้แหละ
ทำไมฉี่ก็ออกตรงนี้ด้วยอ่ะ
ค่ะ มันก็ขี้แถวนี้แหละ
น้ำโค้ด
เออกินเลย กินไม่กินหรอก
เอ๊ะ
นี่แหละ
นี่ก็หลังบ้านเรานะ หลังบ้าน ควายไว้หลังบ้าน ทำนาต้องเอาควายมาไว้บ้าน บ่มีหม่องล่าม ไปล่ามท่งนาแจง
น้ำเพราะอร่อยเลย